รายการคนสำคัญของทัพไทยวันนี้นางสาวอิสริยากรอินทโชติจะพาไปรู้จักกับนางสาวสุพรรษาเจียมบรรจง หรือว่าน้องนิ้ง นักร้องสาวมากความสามารถจากแผนกดนตรี กองดุริยางค์สำนักสวัสดิการทหาร ที่มีความฝันอยากรับราชการทหาร จนประสบความสำเร็จได้บรรจุเป็นนายทหารประทวนใหม่ในปัจจุบันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะไปอยู่กับนายทหารชั้นประทวนน้องใหม่ของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนายสิบนักเรียนหญิงสุพรรษาเจียมบรรจงค่ะ
ค่ะ อยากจะสอบถามนะคะว่านี่เป็นการสอบครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆ ก่อนหน้านี้มาเข้ามาอยู่ในบ้านของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยการเป็นพนักงานราชการมาก่อน
อืม
และหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ สอบเป็นนายสิบอะค่ะ ก็คือสอบได้เป็นนายทหารชั้นประทวนค่ะ
แล้วสอบเข้ามาในตำแหน่งอะไรคะ
สอบเข้ามาในตำแหน่งนักร้องค่ะของกองดุริยางค์สำนักสวัสดิการทหารค่ะ
อืม โอ้ยมีความสามารถมากเลย สวยแล้วยังเก่งอีก <laughs> แล้วก็อยากสอบสอบถามนะคะว่าภูมิใจไหมคะที่ได้มาเป็นข้าราชการแบบเต็มตัวแล้ว
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นก็คือครอบครัวค่ะ คือภูมิใจมากๆครอบครัวเนี่ยอยากให้เป็นข้าราชการ และอีกอย่างหนึ่งนอกจากนอกเหนือจากการเป็นข้าราชการแล้วอะค่ะ ยังได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักก็คือการร้องเพลง ก็คือเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าสังคมทหารแล้ว
อืม
นอกจากการส่งออกแบบไปรบต่างๆเนี่ยจริงๆทหารเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความหลากหลายในเรื่องของอาชีพในวงการของทหารนะคะ
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือว่าเป็นช่างตัดผม เป็นแบบโอ้โหยังมีอีกมากมายเลยที่เราไม่รู้
มีพลขับมีอะไรอย่างนี้เนาะแบบหลายแขนงมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในในกองทัพอะค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่ไม่ได้คิดว่าเออวันหนึ่งการร้องเพลงของเราอะจะทำให้เราอะมาสู่เส้นทางของการเป็นข้าราชการได้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่จะช่วยให้กองทัพของเราเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเจริญก้าวหน้าต่อไป
ค่ะ แล้วก็อยากจะให้นิ้งนะคะ ฝากถึงกำลังพลที่ยังไม่ได้สอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการเต็มตัว ให้กำลังใจกำลังพลหน่อยค่ะ
ค่ะส่วนหนึ่งก็อยากเป็นกำลังใจนะคะให้กับคนที่มีความฝันมีเป้าหมายอยากเป็นราชการอยากเป็นอยากเข้ามาเป็นข้าราชการหรือว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกับกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะไม่ว่าท่านจะมีความสามารถทางด้านไหนเชื่อว่าทุกโอกาสทางกองทัพเราเนี่ยเปิดรับอยู่เสมอนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนิ้งมากเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆ ให้กับกำลังพลทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ